ครับสวัสดีครับเพื่อนๆมิงบีไลฟ์สาระ Channel แล้วก็พีเอ็กนะครับ เอ็กต้าไลฟ์สาระ Channel เราพาเพื่อนๆมา ทานข้าวกันนะครับบ้านฉางริมน้ำนะ ก็นี่นะครับสุดไปลุย ไปไปพี่เอ็กนำเลย
ไม่เคยมาด้วยดิให้นำแล้วด้วย
ลุยเลยเลยครับบ้านฉางริมน้ำนะเพื่อน
เดี๋ยวนี้เลย ตัวไหนดี มาเก็บมุกมา เร็ว
จะไม่ถ่ายรูปก่อน
มาเร็ว
มาแล้วนะครับ เรามาถึงแล้วนะ
หน้าตา
บ้านฉางริมน้ำนะครับเพื่อนๆนะ กับบรรยากาศดีๆนะครับวันนี้ อากาศเย็นนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกัน เราได้ซุ้มแล้วนะเพื่อนนะ อากาศดีนะวันนี้เพื่อนๆ ซุ้มนี้แหละขี้เกียจเดินแล้ว ซุ้มนี้แหละเพื่อนๆนะใกล้ๆ นี่นะครับเพื่อนๆนะ บรรยากาศ สุดยอดเลยนะเพื่อนๆนะ บางบีเลือกนั่งเป็นซุ้มนะครับวันนี้ เรานั่งเป็นซุ้มกันนะครับ นี้ เมนูเป็นเซตนะครับนะ เซตโปรโมชั่นของเขานะ เพกมาแล้วนะ บรรยากาศดีนะเย็นเย็นดีเย็นดี
แต่ไกลนะเฮ้ย
มาแล้วนะครับ เมนูเราอันนี้อะไรแม่
ข้าวผัด
ข้าวผัดทะเล แกงส้ม ต้มยำ ออกไวมากนะเมนูเพื่อน นี่ยำสามสหายนะไข่ตุ๋นด้วยไงเพก
อร่อย
อันนี้ไข่ตุ๋นนะเพื่อนนะไข่ตุ๋นทะเล
ก็ต้องฝั่งนี้มันหน่อยนึง แต่ความร้อนนั่นหน่อยร้อนกว่านี้หน่อย
ข้าวผัดทะเลนะแล้วก็แกงส้มชะอมไข่ เหลือกี่อย่างไม่รู้ ข้าว
ห้าอย่างกี่อย่างสาม หรือสามอย่าง
สอง
สอง
เดี๋ยวขออนุญาตลุยก่อนนะครับ มาแล้วนะครับนะ อันนี้เซตนี้เซตนะเซตนี้เท่าไหร่พันหนึ่งฮะ
หนึ่งพันบาท
อ่าเซตนี้เซตโปรนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็ด้วย ปลากระพง ทอดน้ำปลานะเพื่อนนะ คุ้มอยู่นะเมนูนี้หนึ่งพันบาทนะ
เอาอะไรลูก
กับข้าวก็อร่อยนะพี่เอกนะใช้ได้อยู่นะไม่เก๊ไม่เก๊อืมที่นี่กับบรรยากาศดีๆนะ
ไม่ได้ครับ ไข่ตุ๋นเขาไม่น้ำจิ้มให้นะ
ดูกุ้งเป็นตัวตัวใหญ่ๆนะเพื่อนนะของแท้นะครับ เซตนี้ก็มาครบแล้วนะครับเพื่อนๆนะ นี่กุ้งเผา มีกุ้งเผามาด้วยนะ
กี่ตัวกี่ตัว
ห้าตัวห้าตัวได้อยู่ได้อยู่พี่เอก
หกตัว
ได้อยู่ได้อยู่
แต่ปลาก็โอเคแล้วแค่ได้ปลา
นะโอเคนะรสชาติ เซตนี้หนึ่งพันบาทนะครับนะคุ้มๆกันไปนะเพื่อนๆนะไปลุยต่อ
อย่ากดดัน
กับข้าวเซตนี้หนึ่งพันนะ น้องบีว่าโอเคนะเพื่อนๆนะ ถูกคุ้มอร่อยบรรยากาศชิล มาเติมแล้วนะครับเพื่อนๆนะ กุ้งซอสมะขาม จานใหญ่ๆเลย เมนูสุดท้ายของค่ำคืนนี้มาแล้วนะครับน้ำพริกไข่ปูนะ
เริ่มแล้ว เริ่มอิ่มแล้ว <laughs> เริ่มแล้วมาช้า
ใครสั่งใครสั่งเมนูใครสั่งมุก
ผมผมเองครับ
เฮ้ย
เชฟบอกสั่ง
แล้วเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
คนนี้บอกสั่ง
เมื่อกี้บอกว่าอะไรรอน้ำพริกไข่ปูอยู่
คนนี้สั่งคนนี้ให้สั่งนะ
คนนี้ให้สั่งครับ
เริ่มเกี่ยงนะเริ่มเกี่ยง
คน คนนี้ให้สั่ง
เริ่มเกี่ยง
คนนี้ให้สั่งขอคนนี้คนนี้ก็สั่งมาใครให้สั่งใครให้สั่ง
นี่ดูนะเพื่อนนะมาสี่คนยับหมดแล้วนะดู
คนนี้ ไอชุดพันได้มีจริงอะชุดพันอะสั่งเพิ่มอยู่แล้ว แต่ก็ดีนะชุดพัน
นี่พี่ไข่ปูเขาน่ากินอยู่
อืม อืมลองชิมเลย
ยังชิมยัง
อืมเดี๋ยวนี้กันเลย
หลอกล่อ
ชิมหน่อยเป็นไงรสชาติเป็นไง
หอมไหม
รสชาติเป็นไงพี่
อร่อย ก็ทำหน้าเนี่ยอร่อยไป ชิมดูก่อน
คนขายชิมเถอะ
นี่
ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวบีก็ต้องเดินทางกลับก่อนนะครับ บ้านฉางริมน้ำนะ บรรยากาศดีๆนะครับนะ บ้านฉางริมน้ำนะเพื่อน โต๊ะเยอะนะเพื่อนนะมีทั้งนั่ง เป็นกลุ่มนะครับโต๊ะยาวเป็นซุ้ม มีหมดนะครับนะ โดยรวมแล้ว ถือว่าผ่านนะที่นี่นะ สถานที่กว้างขวางนะครับนะ โอเคนะพี่เอกที่นี่นะ ใช้ได้เลยอะ
ครับผม <coughs> เขาจะทำใหม่เนี่ยให้เป็นทะเล เป็นปลาทะเล
ก็ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะเดี๋ยวบางวีก็ต้องเดินทางกลับก่อนนะครับนะ บ้านฉางริมน้ำนะครับบางวีฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง Risara Channel ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ